มีเพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานเผือกเหมือนผึ้งบ้างไหมคะ ผึ้งเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบทานมาก วันนี้ผึ้งจะนำมาทำขนมหวานอย่างเมนูเผือกสาคูกะทิมะพร้าวอ่อนทานกัน เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายอร่อยมาก เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมวิธีการทำ ผึ้งจะใช้เผือกหอมจากนั้นปอกเปลือก แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ทำการผ่าครึ่ง แล้วก็นำไปหั่นเป็นชิ้นๆตามขนาดที่เราต้องการ เดี๋ยวเรานำไปต้มกัน ผึ้งจะใช้หางกะทิผสมกับเกลือ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไป นำเผือกที่เราหั่นแล้วใส่ลงไป นำไปต้ม ใช้ไฟกลางต้มให้สุก ในระหว่างที่รอสุก เรามาทำตัวสาคูกัน ต้มน้ำให้เดือด นำเม็ดสาคูลงไปต้ม จากนั้นทำการคนไม่ให้ตัวสาคูติดกัน เราจะทำการต้มนะคะ ต้มจนตัวสาคูสุก ใช้เวลาในการต้ม สิบห้า นาที พอตัวสาคูสุกแล้วก็ปิดไฟ แล้วก็แช่ไว้ในน้ำร้อนแบบนี้นะคะ สัก ยี่สิบ นาที จะทำให้ตัวเม็ดสาคูของเราใส ตอนนี้นะคะ ตัวเผือกของเราเราก็ต้มมาจนใกล้จะสุกแล้ว เราจะต้มให้สุก จากนั้นใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไป พอสุกได้ที่ เราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว ทำการคนนะคะ ให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ต้มต่อจนเดือด พอเดือดแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปผสมได้เลยทำการคนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ต้มต่อจนตัวกะทิเดือด พอเดือดให้ปิดไฟ ไม่ต้องต้มนาน ถ้าต้มนานเดี๋ยวกะทิมันจะแตกมันแยกชั้นดูไม่สวยงาม เผือกกะทิมะพร้าวอ่อนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวสาคูที่แช่ครบ ยี่สิบ นาที แล้วก็ตักไปแช่ในน้ำเย็นอีก ห้า นาที จากนั้นก็สะเด็ดน้ำจะได้เม็ดสาคูใสๆนะคะ ตักใส่ถ้วย แล้วก็ราดด้วยตัวเผือกกะทิที่มีมะพร้าวอ่อนอยู่ด้วย สูตรนี้นะคะหวานกำลังดีค่ะ ไม่ได้หวานมาก ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ ผึ้งแนะนำว่าต้มเผือกให้เปื่อย ให้มีเนื้อเผือกผสมในตัวน้ำกะทิจะได้มีความหอมแล้วก็เข้มข้นมันกะทิ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบทานเผือกบอกได้เลยว่าโดนใจทานคู่กับตัวสาคูมะพร้าวเข้ากันแล้วก็อร่อยมาก